สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่
โรงแรม
โรงแรมน้อยยี่นะคะ ซึ่งเป็นหอเก่านะคะ ยังมีอยู่ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็อยู่ตรงข้าม เอ้ย อยู่ตรงข้างๆหอเจ้านางบุญยงนะคะ แล้วหอตรงนี้นะคะ เขาเปิดให้เป็นโรงแรมน้อยยี่นะคะ แต่ก่อนเป็นหอในนะคะ เป็นหอเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงที่เคยสร้างให้เจ้านางแดงนะคะ เจ้านางองค์ที่ องค์ที่สี่นะคะ แล้วก็องค์ ใหม่ไม่แน่ใจนะคะ ใหม่ค้นหาในเว็บไซต์แต่เขาบอกว่าองค์ที่สี่นะคะ แล้วใหม่ ในในสมุดเนาะ ในสมุดเขาเรียกว่าในสมุดนี้ เขียนว่าเจ้านางองค์ที่สามนะคะ แล้วใหม่ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วแต่ปัจจุบันนี้คือเป็นหอไม่ใช่หอแล้วนะคะ เป็นโรงแรมน้อยยี่นั่นเองนะคะ เราไปชมนะ สวยงามมาก
สวัสดีค่ะ
สวยมากนะคะ เขาบอกว่ามีห้องให้ให้เป็นโรงแรมข้างในนี้ห้องเท่าไหร่นะ
สามแห่งห้า
สามแห่งห้าเองนะคะ ซึ่งถูกมากไม่ถึงร้อยบาทเลย
ใช่ อันนั้นหมื่นสอง
เออฝั่งตรงนู้นหมื่นสองนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำความสะอาดใช่ไหม ก็เลยไม่ให้ถ่ายข้างในนะคะ
ใช่แล้วก็พนักงานก็ไม่มีนะคะ ตอนนี้ปิดไว้อยู่
ใช่ ตรงนี้ปิดไว้อยู่ก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้นะคะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเขาเรียกว่าหอในเนาะ ปัจจุบันคือโรงแรมน้อยยี่นะคะ เป็นหอเจ้านางแดง นางแดงนะคะ องค์ที่องค์ที่สามนะคะ ของเจ้าฟ้ารัตนกรแก้วอินทแหลงนะคะ วันนี้เห็นเขาเปิดประตูแล้วก็เลยเข้ามานะคะ ท่านมีโอรสธิดานะคะ สองพระองค์นะคะ พระองค์ พระองค์หนึ่งก็คือเจ้าฟ้าสายเมืองนั่นเองที่เคยไปเรียนอยู่ที่เป็นเพนพระเนาะไปเรียนอยู่ที่ เมืองไทยนะคะเนาะ แล้วก็เจ้านางจา จันทองนะคะ สมรสกับ กับข้าราชการป่าไม้ชาวไทยด้วยนะคะ ที่มาให้ดูในวันนี้ก็คือยังมีเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ สวยงามมากแล้วก็เดี๋ยววันหน้านะคะ ถ้าเขาเปิดมานะคะ เราค่อยมานอนนะคะ มานอนดูเนาะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ก็ห้องก็ไม่แพงมากนะคะ ถูกถูกด้วยนะคะ แล้วก็มันเป็นสถานที่สำคัญด้วยนะ แต่ว่าอันนี้เขาได้ขายให้กับ เขาเรียกว่าอะไรเป็นของคนอื่นไปแล้วเนาะ ขายให้คนอื่นแล้วก็ เขาก็มาสร้างโรงแรมนะคะ แต่เขายังไม่รื้อทิ้งนะ ยังเป็นเป็นหอไว้อยู่นะคะ ติดกันหมดเลยเนาะ ติดกับหอโรงแรมใหญ่แล้วก็หอหลวงอ่ะ มันติดกันไล่ๆแบบนี้เลยนะคะ ที่เราพาไปชมในวัน ก่อนนั้นนะคะ สวยเนาะขอไปดูดิหลังคาข้างข้างบนนะมันจะเป็นเหมือนหลังคาของที่ประเทศไทยเลยนะจะเป็นแบบที่เหมือน เรียกว่าอะไรอะ ดินขออ่ะเออดินขออะไรนี้นะคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะไม่มาถ่ายแบบที่นี่ก็ได้นะถ่ายแบบที่นี่ก็โอเคเลย
หนูติดอะเนาะ
ฮะ
ติดอะเนาะ
ยังติด
ติดอันหอนั่นนะ
เออ อยู่ข้างหน้านี้จะเห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ เขาเรียกว่าหอก็ไม่ใช่นะ พญาขอนบ้านพญาขอนเออ
เป็นมาพักอะ
บ้านพญาขอนไม่พักตอนนี้เขาปล่อยแบบล้างไปแล้ว
ไม่ใช่เปิดคำตังอะเป็นอันไปไปมามาไปมาพักอะ
ไม่พัก
ไม่ใช่อันเหมือนคำตังกันเลยบ้านพญาขอนเนี่ย
มีกำตัง บ้านพญาขอนก็เป็นพญากันน่ะ
อ๋อ
พญาขอนอยู่กันน่ะ
โอ้เป็นพญาเหมือนพญา
ใช่ใช่
เป็นอันเอ่อลูกน้องของเจ้าพายอันนี้ใช่ไหม
เออน่าจะประมาณนั้นนะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ตอนนี้มีผู้จัดการอยู่เองนะเรามาสอบถามข้อมูลต่างๆแล้ว <laughs> น้องผมอยู่นี่เลยนะไปแล้วนะ <laughs> แม่ถ่ายรูปหน่อยก็ได้เนาะ
ใช่ อันนั้นน่าจะเป็นห้องครัวเนาะ
ใช่น่าจะเป็นห้องครัวนะคะ คืนหนึ่งเออลืมถามค่าอาหารเช้าเนาะไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยว
อุ้ย ค่ะก็ถ้าไปถนนเส้นทางที่โรงแรมนะคะก็ผ่านไป ทางหมู่บ้านกัดเต่านะคะเมืองยางนะคะทางหมู่บ้านน้องหอมหนุ่มนะคะถ้าไปทางนี้ก็ไปท่าขี้เหล็กนะคะ ค่ะไปท่าขี้เหล็กแล้วก็แม่สาย แล้วก็ที่นี่คือป้ายของโรงแรมนะคะน้อยยี่สี่โคข้านนะคะ
แต่ว่า
สี่โคข้านก็ประมาณเอ่อ
มีอาคาร
มานอนมีอาคารให้อาคารพัก
มาพัก อ่า มีอาคารพักนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะคะเขาบอกว่ายังไม่มีพนักงานที่ทำความสะอาดแล้วก็ยังไม่เปิดให้นอนนะคะถ้าถ้าเขาเปิดให้นอนเราก็จะมานะคะ ก็เอ่ออะไรนะ คนที่อยู่ข้างในก็ใจดีนะคะให้เราแนะนำให้เราแบบ ให้ข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะแต่เราก็ลืมถามไปนะเพราะว่าเห็นเขาเปิดวันนี้เนาะ
ใช่ ใช่
ก็เลยวิ่งเข้ามาก่อนนะคะเพราะว่าเราเราเห็นเขาปิดมานานมากแล้วแล้วก็มาเห็นในวันนี้นะคะเขาเปิดประตูก็เลยเอ่อขออนุญาตเขามาสอบถามข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะคะเนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะถ้าทุกคนมานะคะ เมื่อเอ่อโควิดหายเนาะ
ใช่ค่ะ
บ้านเมืองเปิดมานะคะทุกคนมานอนได้เลยนะคะมาสัมผัสบรรยากาศเก่าๆที่
โรงแรมน้อยยี่นะคะ
โรงแรม ค่ะนะคะก็อย่าลืมนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้เราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะเราจะพาไปนอนโรงแรมอีกแล้วถ้าเขาเปิดนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่เปิด
<laughs> ค่ะ
อดนอนก่อน
แต่ที่เราไปนอนนอนโรงแรมวันนั้นก็คือจะเป็นสมัยใหม่แล้วเนาะ
<laughs> ใช่
จะหรูมากโรงแรมหรูแล้วก็ที่พักหรูที่อาหารหรือว่าการกินเนาะมีสระว่ายน้ำจะหรูมากแต่ว่าถ้าจะมาพักที่นี่นะคะ
ดูนะคะ ใช่ใช่ ใช่ โรงแรมน้อยยี่จ้ะก็จะแบบ
โรงแรมน้อยยี่นะคะซึ่งเป็นหอ เจ้านางด้วย
เจ้านางด้วย
หอเก่าหรือว่ายังมีอยู่นะคะถ้าอยากจะมาสัมผัสเก่าๆวิถีชีวิตเก่าๆต้องมาโรงแรมน้อยยี่นะเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ ประตูนะ
คือห้องรวมอ่ะเขาไม่ติดห้องไงข้างบนอ่ะ
ฮะ
ข้างบนมันคือห้องรวม เหมือนกับตังอันปะอุ้ยอะไรค่ะปีไง
เอออายุ
ค่ะตอนตอนป้าน้องหอมหนุ่มมาที่เชียงตุงนะคะ คือ รอนลูกที่เอ่อไต้หวันมานะคะ คือมานอนที่โรงแรมนี้นะคะ คือได้นอนที่หอนี้นอนข้างหอที่หมื่นสองอะไรประมาณเนี้ยแต่เมื่อก่อนนี้เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนน่าจะถูกกว่านี้อีก
อ๋อ
เพราะว่าน้องหอมหนุ่มได้ได้ประมาณห้าขวบนะคะแล้วก็มาแต่ว่าไม่ได้มานอน แต่ว่าตอนกลางวันก็มาหาอะไรประมาณนี้นะคะ
น้องหอมหนุ่มเคยเข้าไปข้างในไหม
ไม่เคยเข้า ตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอะ
อ๋อ อ๋อ
ตัวเล็กๆอยู่เลย แล้วก็ตอนโตมาแล้วก็เห็นภาพถ่ายแล้วแม่แล้วก็ป้าอะไรเงี้ยมาถ่าย
มีภาพมีภาพถ่ายให้ด้วย
ใช่มีค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็เนี่ยถ่ายกับหออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ถ่ายกับหอทั้งหอเลยนะถ่ายบริเวณแบบ อีน้อยไง
อ๋อนิดหน่อย โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็เรามีโอกาสเราจะมาใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะมานอนบรรยากาศแบบนี้ นะน่าจะสนุกแล้วก็น่าจะโอเคสัมผัสบรรยากาศเก่าๆนะคะโอเคค่ะ